สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ อินเตอร์คูลเล่อร์ FLEX กันนะผมครับ ไขข้อข้องใจลูกค้าหลายๆคนที่ถามมาว่า อินเตอร์คูลเล่อร์ FLEX ทน boost ได้ ห้าสิบ ปอนด์ไหม ห้าสิบห้า ปอนด์ไหวไหม จะไปลงแข่งได้ไหม เดี๋ยวนี้เรามาให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือเกจวัด boost ที่ใช้รถยนต์ของจริงนะครับ เราต่อลมเข้าไปที่ตัวอินเตอร์คูลเล่อร์สายสีเหลืองนี้ สายสีน้ำเงินที่เข้าที่วัด boost นะครับ เดี๋ยวมาลองเริ่มทดสอบกันเลยนะครับผม คนทั่วไปตามท้องถนนก็ใช้ boost อยู่ประมาณไม่เกิน สามสิบ ปอนด์นะครับ เราจะเริ่มที่ สามสิบ ปอนด์ก่อน โอเค สามสิบ ปอนด์ ตรวจสอบแล้วหลอดยังอยู่สภาพดีนะครับ ไม่มีการบวมเกิดขึ้น ต่อไปขยับขึ้นมาอีก step โหดๆหน่อย คอดีเซลหนักๆ ขาโหดประมาณ สี่สิบ ปอนด์ ยังได้อยู่นะครับผม ไม่มีรอยรั่ว ต่อไป ทดสอบที่ ห้าสิบ ปอนด์ครับผม ห้าสิบ ปอนด์ ยังโอเคอยู่นะครับ สภาพหลอดยังโอเคอยู่ โอเค ที่โรงงานเคลมไว้ว่ารับ boost ได้ถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์ ต่อไปเราจะมาไล่กันอีก ห้าสิบ ปอนด์นี่ก็เป็นรถ drag ที่แข่งในสนามแล้วครับผม ต่อไป หกสิบ นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ หกสิบ ปอนด์ ตามที่โรงงานเคลมเอาไว้ ยังไม่มีรอยรั่วนะครับผม โอเคอยู่ทุกอย่าง หลอดยังไม่บวม ต่อไปทะลุลองสุดๆไปเลยว่ามันจะระเบิดไหมเนี่ย ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า ปอนด์นะครับผม ถึง แปดสิบ ปอนด์ ยังไม่มีรอยรั่วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่หลอดใกล้ๆกัน ว่ามีรอยบวมไหม ตรงนี้มีเสียงลมมานิดหน่อย แต่ว่าเป็นเสียงลมที่รั่วจากท่อยางตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันกับอินเตอร์คูลเลอร์นะครับสายเข็มขัดอาจจะรัดไม่ค่อยแน่น ต่อไป อินเตอร์คูลเลอร์หลอดยังอยู่สภาพดีนะครับผม ไม่มีบวมนะครับ ลองดูได้เลยชัดๆ ไม่มีบวม โอเค นะครับ โอเค ทุกอย่างยังอยู่สภาพดีอยู่ ครับ โอเค งั้นวันนี้ข้อข้องใจเรื่อง อินเตอร์ FLEX ว่าทน boost ได้เท่าไหร่ ก็ขอย้ำอีกทีว่าดูเกจชัดๆกันเลยนะครับ ตอบด้วยรูปภาพแล้วกัน เจ็ดสิบห้า ปอนด์ เต็มๆ เข็มจะกวาดกลับอีกรอบนึงละ ก็สินค้า FLEX หาซื้อกันได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผม SIAM-MOTORSPORT เป็นตัวแทนนำเข้าสินค้า FLEX แต่เพียงผู้เดียวจากประเทศไต้หวันนะครับผม ก็ราคาอาจจะสูงกว่าอินเตอร์คูลเลอร์จากประเทศจีนบ้างเล็กน้อย เพราะสินค้าตัวนี้นำเข้าจากไต้หวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ ทนกว่าแน่นอน ขาดีเซลโหดๆต้องตัวนี้ครับผม มีหลายไซส์หลายขนาด ลองดูครับผม ขอบคุณครับ